สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีกุมกันบ้างนะครับ ดวงชะตาชาวราศีกุม เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับชาวราศีกุมเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากดาวพฤหัสบดีดาวประจำราศีของกุมกำลังเคลื่อนผ่านราศีสิงห์ซึ่งถือเป็นบ้านที่ 6 เรื่องสุขภาพและการทำงานในขณะที่ดาวเสาร์กำลังเคลื่อนเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้ชาวราศีกุมมีภาระและความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ด้านนิสัย ในช่วงเวลานี้ชาวราศีกุมจะมีนิสัยที่ตึงเครียดกังวลใจง่ายวิตกกังวลเรื่องต่างๆมากจนเกิดเหตุอารมณ์ไม่คงที่บางครั้งก็ร้อนรุ่มโมโหเร็วบางครั้งก็หดหู่ซึมเศร้าควรพยายามควบคุมอารมณ์ และใช้เหตุผลมากขึ้น พื้นฐานด้านการงาน ด้วยแรงกดดันและภาระความรับผิดชอบสูงชาวราศีกุม จึงต้องทำงานหนักและเผชิญกับภาวะความเครียดสูงในที่ทำงานอาจมีปัญหาขัดแย้งกับหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานการตัดสินใจและการวางแผนงานอาจผิดพลาดไปบ้างในเวลาเดียวกันระดับพลังงานและสมาธิในการทำงานจะลดน้อยลงกว่าปกติจึงไม่เหมาะสมกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากนักด้านการงาน โดยรวมแล้วเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจเจองานหนัก และมีแรงกดดันสูงในที่ทำงานโดยเฉพาะจากหัวหน้าหรือผู้บังคับบัญชาจึงต้องทำงานด้วยความระมัดระวังและใช้สติปัญญาอย่างมากอย่างไรก็ตาม หากมีความตั้งใจและใช้ความพยายามสูงชาวราศีกุมก็สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาหรือแก้ปัญหาให้ลุล่วงไปได้ แนะนำให้ชาวราศีกุมเดือนนี้ควบคุมอารมณ์ตนเองให้มากอย่าประมาททำงานอย่างมีระบบระเบียบ และเน้นความละเอียดรอบคอบรวมถึงวางแผนการทำงานให้ชัดเจนเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เข้ามาให้ได้ควรขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเมื่อจำเป็นและใช้สติปัญญาพูดจาและปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความนุ่มนวลเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้ง ด้านการเงิน ในเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายจำนวนมากอาจเป็นเพราะภาระหนี้สินเก่าหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน จึงควรระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างรอบคอบไม่ควรมีการลงทุนหรือเก็งกำไรมากจนเกินไปเพราะอาจได้รับผลกระทบหากประมาณการผิดพลาด นอกจากนี้คุณควรพิจารณาเรื่องหนี้สินการทำประกันต่างๆตลอดจนการวางแผนการเงินระยะยาวให้มากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงและสร้างความมั่นคงในอนาคตหากคุณมีการชำระหนี้หรือจ่ายค่าใช้จ่ายภาระผูกพันในเดือนนี้จะทำให้เกิดความสบายใจและมีพื้นที่ในการวางแผนทางการเงินต่อไปได้มากขึ้น โอกาสการงานใหม่ๆในเดือนนี้ชาวราศีกุมจะเผชิญกับแรงกดดันและภาระความรับผิดชอบสูงในหน้าที่การงานปัจจุบันอาจมีความเครียดขาดแรงบันดาลใจหรือเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่ทำให้อยากมองหางานใหม่ๆที่ท้าทายและน่าสนใจมากกว่า อย่างไรก็ตามการหางานใหม่ในเดือนนี้จะมีอุปสรรคพอสมควรเนื่องจากดาวเสาร์ทำให้มีข้อจำกัด หรือความล่าช้าไม่เป็นไปตามความคาดหวังและความต้องการของคุณจึงอาจต้องใช้ความอดทนและรับมือกับความยากลำบากต่างๆไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการสมัครงานการสอบสัมภาษณ์หรือเงื่อนไขการทำงาน โอกาสศึกษาต่อหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆ ในด้านการศึกษาหรือการพัฒนาทักษะโอกาสของชาวราศีกุมในเดือนนี้ถือว่ามีไม่มากนัก เนื่องจากแรงกดดันและความรับผิดชอบจากชีวิตการงานมีมาก อาจทำให้คุณรู้สึกขาดสมาธิและไม่มีเวลาเพียงพอที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตามหากคุณมีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่อยากศึกษาหรือพัฒนาตนเองในด้านใดด้านหนึ่งแม้ จะมีอุปสรรคก็สามารถก้าวผ่านไปได้ โดยต้องวางแผนชีวิตให้ดีจัดการเวลาอย่างเคร่งครัด และมีความอดทนอดกลั้นต่อข้อจำกัดต่างๆ หากจำเป็นต้องสอบเพื่อประกันคุณวุฒิหรือสอบเข้าศึกษาต่ออาจต้องหมั่น ทบทวนความรู้และฝึกฝนตนเองให้มาก โดยเฉพาะในสาขาวิชาที่ต้องใช้ทั้งความจำและทฤษฎี เนื่องจากดาวเสาร์อาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือผลการสอบไม่สอดคล้องกับศักยภาพที่แท้จริงของคุณ การตัดสินใจสำคัญ ด้วยแรงกดดันและภาระความรับผิดชอบในเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจต้องมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ทั้งเรื่องการงานการศึกษาการเงิน หรือเรื่องส่วนตัวอื่นๆ การตัดสินใจภายใต้สภาวะจิตใจ และสถานการณ์แบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกลำบากใจ และต้องใช้ความระมัดระวังสูง ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่แล้ว เดือนมิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตในความสัมพันธ์กระตุ้นให้คุณและคู่ของคุณมองความสัมพันธ์ในมุมมองใหม่ คุณอาจรู้สึกถึงความต้องการที่จะทำลายรูปแบบเดิมๆที่อาจทำให้ชีวิตคู่ของคุณติดอยู่ในความจำเจนี่เป็นโอกาสที่ดีในการทดลองสิ่งใหม่ๆด้วยกัน ลองวางแผนกิจกรรมที่ทั้งคู่ไม่เคยทำมาก่อน เช่น การเรียนภาษาต่างประเทศ ด้วยกันการเข้าคอร์สทำอาหาร จากวัฒนธรรม ที่ไม่คุ้นเคย หรือแม้แต่การวางแผนการเดินทางไปยังจุดหมายที่ไม่ธรรมดาสิ่งเหล่านี้ จะช่วยกระตุ้นจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยของคุณทั้งคู่และสร้างความตื่นเต้นใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อทางอารมณ์ และจิตวิญญาณในช่วงนี้คุณและคู่ของคุณอาจรู้สึกถึงความเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งขึ้นบางครั้งอาจถึงขั้นที่คุณรู้สึกว่าสามารถอ่านความคิดของอีกฝ่ายได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ทางจิตใจ เช่นการทำสมาธิร่วมกันการแบ่งปันความฝันและจินตนาการหรือแม้แต่การทำงาน ศิลปะร่วมกันโดยไม่ใช้คำพูด อย่างไรก็ตามดาวยูเรนัสอาจนำมา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเช่นกันคู่ของคุณอาจแสดงด้านของตัวเองที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน หรือเปิดเผยความปรารถนาหรือความฝันที่อาจทำให้คุณประหลาดใจแทนที่จะตกใจหรือต่อต้าน ให้ใช้โอกาสนี้เรียนรู้และเข้าใจอีกฝ่ายในมิติที่ลึกซึ้งขึ้นการยอมรับ และสนับสนุนในด้านที่ไม่คาดคิดนี้จะช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจและความใกล้ชิดอย่างมาก ในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวศุกร์ย้ายบรรยากาศแห่งความรักจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีเยี่ยมสำหรับการแสดงความรัก และความชื่นชมต่อคู่ของคุณจัดงานเลี้ยงเล็กๆ เพื่อฉลองความสัมพันธ์ของคุณหรือสร้างช่วงเวลาสุดโรแมนติกที่บ้านเช่นอาหารค่ำใต้แสงเทียน พร้อมด้วยดนตรีที่คุณทั้งคู่ชื่นชอบ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสดเดือนมิถุนายนนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่น่าตื่นเต้นในการพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจดาวยูเรนัสในเรือนที่ 3 เพิ่มเสน่ห์และความมีเอกลักษณ์ให้กับคุณทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบความคิดที่ไม่เหมือนใครในช่วงนี้คุณอาจพบกับคนที่มีแนวคิดก้าวหน้าหรือมีอาชีพที่ไม่ธรรมดา การเข้าร่วมกิจกรรมทางปัญญาเช่นการอภิปรายหนังสือการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านเทคโนโลยีหรือการบรรยายเกี่ยวกับแนวคิดที่ล้ำสมัย จะเพิ่มโอกาสในการพบกับคนที่คุณเชื่อมต่อได้ในระดับสติปัญญาในการสนทนาอย่ากลัวที่จะแสดงมุมมองที่ไม่เหมือนใครความกล้าที่จะยืนหยัดในความคิดของคุณจะดึงดูดคนที่ให้คุณค่ากับความเป็นตัวของตัวเอง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณคุณอาจรู้สึกดึงดูดใจกับคนที่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์และมีจิตใจที่ลึกซึ้งการเข้าร่วมกิจกรรมทางจิตวิญญาณเช่นการทำโยคะการเข้าร่วมกลุ่มสมาธิหรือการเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการเยียวยาจิตใจอาจนำพาคุณไปพบกับคนที่เข้าใจความซับซ้อนภายในของคุณ นอกจากนี้ดาวเนปจูนยังสนับสนุนการพบปะที่ดูเหมือน จะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ลึกๆแล้ว อาจมีความหมายมากกว่านั้นคุณอาจพบรักในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องแปลกเช่นการหลงทางและบังเอิญเจอคนที่ช่วยนำทางคุณกลับบ้านหรือการพบกับคนในร้านหนังสือที่บังเอิญหยิบหนังสือเล่มเดียวกันเหตุการณ์เหล่านี้อาจดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญแต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ในช่วงกลางเดือนเมื่อดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่เสน่ห์ของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะดึงดูดความสนใจได้ โดยไม่ต้องพยายามมากนักนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการออกไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นบาร์ท้องถิ่นคอนเสิร์ตดนตรีหรืองานศิลปะความมีเสน่ห์ของคุณจะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจแรกพบที่ดี อย่างไรก็ตามดาวยูเรนัสเตือนว่าไม่ควรตัดสินคนจากภาพลักษณ์ภายนอกคุณอาจพบว่าตัวเองถูกดึงดูดใจโดยคนที่แตกต่างไปจากแบบฉบับที่คุณเคยสนใจอาจเป็นคนที่มีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใครหรือมีภูมิหลังที่แตกต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงให้เปิดใจและให้โอกาสพวกเขาเพราะความแตกต่างนี้อาจเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์น่าตื่นเต้นและมีความหมายมากขึ้น โดยรวมแล้วเดือนมิถุนายน 2567 เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกุมในด้านความรักไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดดวงดาวสนับสนุนให้คุณสำรวจแง่มุมใหม่ๆของความรักและความสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีคู่นี้เป็นโอกาสที่จะทำลายรูปแบบเก่าๆและค้นพบมิติใหม่ของกันและกันการลองทำสิ่งใหม่ๆและการยอมรับในด้านที่ไม่คาดคิดของคู่ของคุณจะช่วยให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งและมีชีวิตชีวามากขึ้น สำหรับคนโสดคุณจะพบว่าตัวเองถูกดึงดูดใจโดยผู้คนที่มีความคิดก้าวหน้า และจิตใจที่ลึกซึ้งการเปิดใจกว้างและการไม่ตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอกจะนำคุณไปพบกับโอกาสที่น่าตื่นเต้นในความรัก ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ